สมควรที่จะได้รับการศึกษาศิลปวิทยา พระราชบิดาก็ทรงเรียนได้เร็วมีความรู้ความเข้าใจเป็นที่พออกพอใจ ของกายทรงทราบแน่ในพระทัยว่าอะไรเป็นมูลเหตุให้เหนื่อยหน่ายในกามสุขที่เคยมัวเมาลุ่มหลง ทรงคิดหาหนทางมัวเมาหลงไหลเหล่านั้น แล้วพระองค์จึงทรงคิดได้ว่า ฆราวาสบวชเป็นผู้ไม่มีประโยชน์เกี่ยวข้องด้วยเรือนเถิดดังนี้ เมื่อตผนวดที่ฝั่งแม่น้ำอโนมานที เมื่อพระองค์เสด็จออกบวชแล้วก็ทรงตามทัศนะของอาจารย์เหล่านั้นเกือบจะครบหกปี แต่ก็ไม่ จึงได้หันมาบำเพ็ญเพียรทางใจ โดยดำเนินตามทางสายรู้แจ้งแทงตลอดความเจริญของโลก เรียกว่าอนุตตรสัมเสริฐสี่ประการ ในวันเพ็ญเดือนหกวิสาขบูชานี้เช่นกันขันธปรินิพพานเหตุการณ์ทั้งสามประการดังกล่าวได้เกิดขึ้นในวันเดียวกัน ณนี้พุทธศาสนิกชนทุกหมู่เหล่าทั่วโลกจึงได้ร่วมกันประกอบพิธีบำเพ็ญการดีให้เกิดขึ้นแก่ตนเองด้วย อริยสัจสี่ประการที่ปัญหาย่อมเป็นชีวิตที่ไร้ความหมาย เราไม่อาจก็เหมือนผู้ที่วิ่งหนีเงาตนเองย่อมไม่อาจจะทำอะไรได้
คณะประธานในพิธีที่เคารพ กระผมนายธวัชชัยทองขุนนอกนักวิชาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธี ร่วมฟังพระธรรมเทศนาประธานผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระจิมวาดพระรามหลวง จำนวนเก้าด้าม ขอกราบเรียนเชิญครับผม
เตตานังอุปกัปปติ อิทิตัง การปฏิบัติ ศาสนกิจ น้อมรำลึก พุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองมาจนปัจจุบันนี้ก็เพราะเป็นญาติโยมทั้ง
สวัสดีครับ
ดีครับ
คนน้อยวันนี้ฝนตก
เออ
อะไร